ครับก็วิธีตรวจสอบ Hydro Pro นะครับว่าเวลาขึ้น Impeller Overload นะครับเราจะตรวจสอบอะไรบ้างหนึ่งนะครับดึงถ้วยออกมาดึง กระบอกใบพัดออกมานะครับกระบอกใบพัดเราจะตรวจสอบสองจุดด้วยกันหนึ่งคือตัว วงกลมตรงนี้นะครับว่าเขามีรอยบิ่นเสียหายแตกหักหรือเปล่าพลาสติกสีดำมีรอยบิ่นแตกหักหรือเปล่า นะครับถัดมาจะตรวจสอบตัวแกนนะครับว่าแกนเขามีการสึกหลอเข้าไปบ้างหรือเปล่านะครับดูจากอันนี้ตัวอันขวาตัวนี้ มีการสึกหรอ อันซ้ายปกติอันนี้เป็นกระบอกใบพัดอันใหม่นะครับ อันนี้เป็นอันเก่า นะครับ โอเค นะครับอันนี้คือเสียแล้วนะครับต้องเปลี่ยนใหม่อันนี้ใช้ได้อันนี้อันใหม่ ถัดมาตัวถ้วยรองเราจะตรวจสอบจุกตรงกลางอันนี้ นะครับว่าจุกเขาเสียหาย แตกหักหรือไม่ นะครับถ้าเสียหายแตกหักบิน ก็ให้เปลี่ยนอันใหม่ นะครับผม แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปเพื่อใช้งาน ครับ